เปิดโลกดิจิทัลกับ DPU ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ คัดเลือกผู้ประกอบการเข้าร่วมหลักสูตรเข้มข้น Digital Economy และเทคนิคการทำธุรกิจออนไลน์รูปแบบใหม่ ภายใต้โครงการ Digital DNA ดันผู้ประกอบการสู่ยุคเศรษฐกิจ สังคมดิจิทัลเต็มรูปแบบ พัฒนาแบรนด์สินค้าสู่สากล การันตี ยืนหนึ่งตลาดอีคอมเมิร์ซ เปิดรับสมัครด่วนจำนวนจำกัด พร้อมรับเงินทุนสนับสนุนพัฒนาธุรกิจจากโครงการ ไม่ว่าจะเป็น นักศึกษา สตาร์ทอัพ SMEs OTOP วิสาหกิจชุมชน ข้าราชการ หรือประชาชนทั่วไป รับสมัครจำนวนทั้งสิ้น 1,000 คน เพื่อคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติเหมาะสมกับโครงการ เหลือจำนวน 800 คน พัฒนาสู่ต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ หรือ Success Case พร้อมอบรมความรู้ด้าน Digital Economy อย่างเข้มข้น ด้วยการอบรมเชิงปฏิบัติการโดยผู้เชี่ยวชาญที่มีชื่อเสียง และนักธุรกิจที่มากด้วยประสบการณ์ธุรกิจออนไลน์ พร้อมชี้แนะกลยุทธ์การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จในยุคโควิด -19 ผู้เข้าร่วมโครงการจะได้รับความรู้และเทคนิคการทำธุรกิจที่ทันสมัย และสามารถนำไปใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็น 1. การค้าออนไลน์สมัยใหม่ และวิธีการเพิ่มยอดขายด้วย Modern Digital Commerce 2. เทคโนโลยีกับการทำธุรกิจให้ง่าย และมีประสิทธิภาพด้วย Digital Transform 3. แนวโน้มการซื้อสินค้าออนไลน์ในยุค Digital Consumption สำหรับผู้ผ่านการคัดเลือกจำนวน 80 คน จะได้รับการบ่มเพาะเชิงธุรกิจ หรือ Intensive Incubation และร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างใกล้ชิดกับผู้เชี่ยวชาญจำนวนมาก และยังมีโอกาสจับคู่ Business Matching ระหว่าง Digital Startup และ Digital Students จำนวน 80 คน เพื่อเข้าพบนักลงทุนหรือ Venture Capital ที่พร้อมลงทุนจริง นอกจากนี้ธุรกิจที่ได้คัดเลือกยังจะได้รับเงินสนับสนุนเพื่อพัฒนาต่อยอดธุรกิจ พร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์ในงานแสดงสินค้า Digital Fair จำนวน 3 วัน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสดช. เปิดรับสมัครเร็วๆนี้ แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆ กับโครงการ Digital DNA กันเยอะๆนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.digitaldna.in.th หรือ Line Official @digitaldna